สวัสดีจ้ามื้อนี้ช่องสาวต้า ชาแนล ปิงปิงได้ลูกใหม่บ่ลูก อันนี้อันลูกไก่ ลูกไก่อันแม่เพิ่นฟักแล้วนำแม่บ่ทันจักแม่เป็นตัวใดนี่เพิ่นถิ่มไว้อยู่กลางทุ่งนาก็เลยได้เอามา วันนี้ปิงปิงเลี้ยงเอาอันนี้ ปิงปิง ปิงปิงเอ้ย อันนี้จ้ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ในอ้อมแขนเพิ่นหันอยู่ทางในพูดดิพูดดิ มีสองตัวได้จ้ะ อีกตัวหนึ่งอันเพิ่นกอดเอาอยู่ เพิ่นหัก หันดิ สองตัวอยู่ข้างใน เดี๋ยวจ้ะ ตัวหนึ่งอยู่ใต้แขนนี่ดิ อันนี้ก็ไก่ก็คิดว่าอันปิ๊งปิงเป็นแม่เพิ่นปิ๊งปิงนี่เป็นหมาตัวเมียเด้อจ้ะเด้อปิ๊งปิง เอาเอาขาหนีบไว้ ปิง ปิงเอ้ยหนูได้ลูกใหม่แล้วลูกไหน อ่ะได้ลูกใหม่เหรออ่ะหนูมีลูกแล้วเหรอ อ่ะ นี่เลยจ้ะ ปิงปิงเพิ่นเลี้ยงเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปิงปิงในด้วยจ้า อันนี้ตัวน้อยๆนี่ชื่อว่าน้องกำไรเงินกับน้องกำไรทองกุ๊กไก่ตัวหน่อยสองตัวตังเพิ่นซื้อให้เพิ่นกำไรเงินกับกำไรทอง นี่แม่เพิ่นชื่อปิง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  ปิงปิงลูก อีหนู เอ้าเอ้าเอ้า